วันนี้เราจะมาอัดคลิปแปลบทสนทนาภาษาจีนเป็นภาษาไทยกันนะ คือประเทศจีนเนี่ย มีสัตว์ที่ล้ำค่ามาก ที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือหมีแพนด้า หมีแพนด้า ทั้งหัวแล้วก็ร่างกายเนี่ยเป็นสีขาว ส่วนใบหูแขนขาทั้งสี่ก็จะเป็นสีดำ พวกมันเนี่ยร่างกายของเขา ทั้งกลมทั้งอ้วน แล้วก็ยังมีนัยตาสีดำ น่ารักมากจริงๆเลย แม้ว่าหมีแพนด้าจะอ้วน แต่พวกมันก็สามารถปีนต้นไม้ได้ อย่างเร็ว หมีแพนด้านั้นตอนเป็นเด็ก มันชอบเล่นมาก แต่ การเติบเติบโตนั้น มันก็เลิกชอบ การออกกำลังกายแล้ว เพราะว่า ทุกวันเนี้ย ทุกๆ ครึ่งชั่วโมง ก็จะนั่งกิน ครึ่งชั่วโมงก็จะนอน พวกมันชอบกินไม้ไผ่ สัตว์ใหญ่โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะชอบกินเนื้อ แต่ว่าหมีแพนด้าไม่ ไม่ได้ ชอบกินเนื้อนะ แต่ก็คือเพราะว่า ร่างกายของหมีแพนด้านั้นข้างในอ่ะมันเป็นพันธุกรรมที่แบบ เป็นปัญหา เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรู้สึกว่ามันไม่ชอบกินเนื้อ เพราะว่าหมีแพนด้านั้น น่ารักมาอย่างยาวนานแล้ว นอกจากเนี้ย ลูกๆของพวกมันอ่ะ คุณเหลียงก็ชอบมาเหมือนกันปีสองพันแปด DreamWorks การผลิตของ DreamWorks เนี่ยก็เอาเรื่องหมีแพนด้าไป ทำการผลิต เป็นภาพหนัง การผลิตภาพหนังเนี่ยอยู่ที่ ประเทศจีนแล้วก็ต่างประเทศ ทั้งต่างประเทศกับประเทศจีนก็ อ่าเป็นที่นิยมอย่างมาก หรือพูดได้ว่าก็คือ เป็นที่นิยมทั่วโลก ขอบคุณมาก